มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย ล ลิง ค่ะ ลออู ลู ลออูลู ไม้เอก ลู่ ลออาบอ ลาบ ลอเออ เลอ ลอเอีย เลีย ลอเอียงอ เลียง ไม้โท เลี้ยง ลออัวงอ ลวง ลอเอาะ เลาะ ลอโอะ โละ ลอโอ โล หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ